กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระอธิการคำสิงห์ถาวโรเจ้าอาวาสวัดโพกาญจนาราม ครับด้วยวันนี้
กำลังต่อยอดเงิน
ก็เป็นผู้ฟังแม่ของผู้ที่เราได้ในฟังด้วยของผู้ ที่ที่ศาสนาทุกคน
ค่ะ
อนุโมทนาในใจนะครับว่าอนุโมทนาในใจ อันตุกิยานังเรื่องของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะการปฏิบัติสิ่งเผาโลก เอาเข้าไปในสถานวัฒนธรรมใหม่ ให้ชุมชนเราเป็นคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะบ้านที่ไทยเราเป็นวิญญาณคุณธรรมเป็นแรงกำลั พุทธของ สาธุสาธุ ลายข้องพี่น้องลายข้อง ผู้ใดผู้คนสาธุ ตู้ของแม่ตู้ของสวรรค์ ผู้สีของสวรรค์มารับบุญน้ำกัน นะครับอนุโมทนาสาธุสาธุตั้งจากที่
โอเคค่ะ
ผู้ใดอยากร่วมบุญนะครับปัจจัยนี่เพิ่มมาเลยว่าไงบ้างอ่าโอเค
ค่ะ โยให้ถ่ายแต่วิดีโอ
ครับ พี่น้องนะครับผม ที่ว่าฟังนะครับนะครับตอนนี้ต้นกฐินของเรานะครับพี่น้องนะครับได้เงินนะครับต้นกฐินการนำของ ท่านอาจารย์ทองศักดิ์นะครับอาจารย์หมอพันธุ์ศรีนะครับ เพิ่นมา
สดๆเลย
ร่วมทอดถวายวัดต้นของเรานะครับ
เรายังไม่เคย
พี่น้องก็ที่เข้าใจนะครับเป็นเงินนะครับสองแสนนะครับ
เดี๋ยวขอจังหน่อยเลย
อ่าร้อยสิบบาทนะครับของต่อยอดนะครับพี่น้องนะครับครับกับที่ผู้ต่อยอดของมาเลยนะครับเด้อครับผู้ต่อยอดนะครับ มีคุณพ่อลงสมเด็จนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับกับที่ดรโรลี่พื้นฐานนะครับสองร้อยบาทนะครับกับที่คนรับจากทั่วโลกนะครับของที่สอง สี่ร้อยบาทนะครับกับที่คุณนะ ผู้ประกาศจะให้ว่าได้ฟังกันอะไรจะมาโผล่ท่านโอกาสเพื่อครับโอกาสเพื่อกัน ขอความร่วมมือนะครับจะรับโปรยท่านโดยความมีน้ำใจขออนุญาตแจ้งแจ้งมาถึงเต็มวัดนะครับ ท่านพระที่การเป็นแนะนำมาจากวัฒนธรรมเลยแกนะมาถึงเรื่องอาเต็มวัดก็เอานะครับมันจะเป็นภาระของพระพุทธเจ้า อ่าไปแกะที่บ้านเดียวเดียวลูกนี่เห็นสังขยาเราค่อยแกะ
อ่า
เป็นผู้อาจารย์บอกว่าจะบอกสอนลูก เพราะงั้นเกษียณเราว่าจะยังแกะเรียกว่าได้ลูกเด้อ ตัวมันเป็นสั่งวัฒนธรรมในเดี๋ยวท่านมัคคณายกเราให้ประกาศนะครับ
อ่า
เอาแจกแจกเป็นเวลานะครับเวลาของคุณพิธีการจะเพิ่งแจกเดี๋ยวว่าวันไหนพ่อกัน
อ๋อ
ครับขออนุญาตอนุอนุโมทนาต่อต่อไปครับ อาลูกหลานที่เราไม่ได้ว่าผมไม่แกะปัจจัยในต้นสวรรค์กันในต้นสวรรค์นี่ อ่ามามามาพี่น้องทุกคนได้บุญเมื่อนี่กรรมที่ที่ถูกนา บุญเกิดจากศรัทธาก็ทำให้เราได้บุญ กุญแจมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าผู้ใดครับตกหล่นมันรับเงินผมไม่ได้หนึ่ง มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าของผู้ใดเนี่ยมารับเด้อเด้อผมก็หอดบ้านมาได้เป็นข่อยเป็นร่วงนะ กราบหลวงปู่เพิ่นเพิ่นจะเมตตาและอนุญาตให้รับไปเลยครับเด้อ
บูชาเอาพวก กล้วยยังอยากได้
ครับ
บูชาเอา
เปิดเพลงเปิดสถานที่ไหนแล้วลูกเด้อเราไม่อยู่
ขอได้เขาไปเขาไปบูชาเอาแค่ยี่สิบกันไป
ครับ พี่น้องเขามาอยู่ที่
แล้วแต่
พี่น้องเจ้านะครับที่บ้านหลวงพี่นั่นขอไปบ้านที่นั่น
ขอบูชาเนี่ยห้าบาทสิบบาท
คุณแม่ก็เป็นเรื่องเดียวทหารเพ่ง
ขายไป
ครับ ครับ ข้อมูลนะครับ ทั้งหมดนะครับในขณะนี้ เป็นเงินนะครับ หนึ่งหมื่น หกพัน หนึ่งร้อยสิบสามบาทอันนี้เป็นเงินต่อยอดนะครับอันนี้เอาทั้งร่วมกับ เลขในยังท่านรวมผมนะครับพี่น้องนะครับทางไปรุ่น บวกครับสองแสนนะครับ บวก ครับ ครับอันนี้นะครับเงิน หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบสามบาทมีทางคณะวัฒนานะครับเปิดมาสมทบนะครับเป็นเงิน หกพัน สี่ร้อยเก้าสิบบาทอันนี้เขาร่วมแล้วนะครับอันนี้ทุกคน ทางเกียรติคุณทางบัญชีนะครับเป็นภาพสมทบ ของโครงการมาล่าและต่อยอดองค์มหากฐินนะครับเป็นเงินนะครับ สองพัน สองร้อยสี่สิบบาทนะครับทางคณะบัญชีนะครับ
ไม่มีตังค์หรอ สามสิบบาท
ได้ขอกราบอนุญาตนะครับเมตต จากพระคุณเจ้า เพิ่นก็มีในพบปะกับพี่น้องหาลงคำเรียนพบปะพี่น้องครับผู้หนึ่งขออนุญาตอยู่ในความสงบข้าวนะครับ พระคุณเจ้าเพิ่นจะ
เด้อทุกท่านทุกคน อ่าวันนี้อยู่ในฐานะพระคุณเจ้าเพิ่นไปการผ่ากฐิน อ่าบ่ทันได้ให้พรเฮาอย่าเฝ้าลูกเด้อ อ่าหลวงพ่อพระอธิการคำสิงห์ถาวโร เพิ่นมอบ เป็นตัวแทน อ่าแทนหลวงพ่อเจ้าอาวาสอยู่ในช่วงเวลาที่ที่มันว่างอยู่ในช่วงนี้อ่าที่พระคุณเจ้าเพิ่นได้การผ่ากฐิน อ่าดังนั้นแล้วญาติโยมผู้ใดที่มาบู ชศรัทธาอะไรมา อ่า ตามกำลังศรัทธาก็ได้ หลวงพ่อเจ้าว่าเพิ่นฝากไว้อาตมาจึงได้มาเว้าให้ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา อ่าเพื่อเป็นการเราบ่เสียเวลา
เพิ่นก็จะมอบ ปัจจัยมอบมหากฐินทั้งหลายทั้งปวงให้พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าเพิ่นก็จะให้ศีลเฮาก็รับพรแล้วก็ถือว่าเป็นที่ฝึกนะครับเป็นเหตุความเพียรครับขอความร่วมมือพี่น้องอยู่ข้างนอกในในในความสงบนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับขอความ
เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย คือวัตถุมงคล ที่หลวงพ่อให้มาต่อยอดกฐินในมื้อนี้ คือเพิ่นมีจิตศรัทธา ให้อาตมาลงไปงาน รอลูกเหมือนพวง
ค่ะ ได้อะไรคะได้หมอน ฮะ
เอาไปแคนาดานี่เรียกไปเอา
เอาไปแคนาดาดิ เอาอย่างนอ เอาหมอนไปแคนาดาสักใบไหม เอาใบรูปช้างให้หนูหน่อยสินึงจะได้รูปช้างไปแคนาดา พี่ต่ายมีหมอนรูปช้างขอหมอนรูปช้างตรงนั้นหน่อยสินั่นแหละ
ไม่นี่นะเขียวแดง
นี่นี่แหละค่ะ อ๋อแม่จะเอาเนื้อไหนจ้า เอาสีน้ำเงิน นี่ป่ะค่ะ อันนี้แนวหอระยะเนาะนี่ค่ะสาธุ นะ เดี๋ยวหนูให้คุณลุงลุงเดี๋ยวคุณลุงได้สีไหนคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเลือก แจกมือเพิ่นมาดิ อืม <laughs> อ้ายได้ศาสตร์ ค่ะ <laughs> ได้มอนได้ศาสตร์เนาะ โอ้ ใส่ไหม ต้องได้ต้องได้ไปบูชาพอดี โอ้ยบ่เดี๋ยวเงินมาน้
เอาไปยี่สิบบาทให้เพื่อนหน่อยเด้อไปเอาไป
ำอืม อ่ะ โอ้ย ค่ะโอ้ได้เต่า ได้เต่ากับจระเข้ไปบูชา ไอ้ไม่กวาดบักลาเพราะว่าไม่กวาดให้ให้ให้วัดว่าซั่น
รับไปถึงก็ถึง
ไม่กวาดเพิ่นว่าสิเหลือไว้ให้พาว่าซั่น ใช่
เวลา ลูกละยี่สิบบาท ตาก็แจกลูกละยี่สิบบาท
<laughs> เอาบอกว่าเอาบูชาให้แล้วว่าซั่น เอาเอาบูชาแล้ว